เอ๊ะ อยู่ดีๆก็เหมือนจะเจอบอสเฉยเลย ไอตัวนี้ถ้าได้ดูคลิปแรกมาเนี่ย เราได้สังเวยชีวิตให้กับตัวนี้ไปแล้ว แต่คราว นี้
This druid has seen better days.
มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ได้ โอ้ย นี่ ฟึบ ไม่ได้แดก เออ แล้วทำไมเราตีแรงขนาดนี้วะเนี่ย ฟึบ ฟึบ ไม่ได้แดก จัดการครับ ให้ลูกน้องจัดการครับ ฟึบ โอเค ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ย แมวหน้า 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 แมวหน้า
At least he died in the place he loved.
ไม่เท่าไหร่นะ ไอ้พวก นี้
Or some such nonsense.
อี เอ็กซ์ อีกแล้ว โอเค มา ตัวนี้ หลุมฝังศพพันริยา ไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เพราะว่า จริงๆมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก
Show me your power,
ไอ้พวก
dear sister.
สามีภรรยาเนี่ย มันไม่เก่ง มันไม่เก่ง เอ้ย เอ้ย บึม ไม่เท่าไหร่ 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 ไฟไป เอาไฟไป นี่ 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 เอ้ย มีท่านี้ด้วยเหรอ โอเค มันก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ต้องตัดมาก็ได้มั้งไอ้ตัวพวกเนี้ย แต่ก็
I hate to put down.
แต่ก็ต้องตัดแหละ ข้าหลวง เดรเวน ไอ้นี่ ไอ้นี่น่าจะอ่อนกว่าภรรยาอีก
You
อ่อนกว่าภรรยาอีก
for this world.
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวอะไรครับ
Your soul is
ไม่ต้องไปกลัว
The
เพราะมัน easy
Rend your soul.
easy easy easy
My beloved Asinia, your soul is mine.
ฟึบ ฟึบ
At your request.
เอ้ย
Your soul is mine.
รู้สึกเหมือนยากเว้ย
Rend your soul.
มันไม่ใช่แล้ว ไม่ได้แดก
Spirits are mine!
ทำไมมันเหมือนยากวะ
Your intrusion will be punished. I will end your meaningless life.
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
Perish.
นี่
Your intrusion will be
ลูกกระจอกเราหายไปไหน
To me, Asinia.
โอ้โห มันจะยาก มันจะยากเลย อุ้ย อุ้ย ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่
Your soul is mine.
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
I answer your call.
เอ เอ ผมจำได้ว่ามันกระจอกนะ ทำไมมันเก่งขึ้นมาเนี่ย เพราะอะไร
Never surrender.
เพราะอะไร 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 อ่า พออยู่ดีมันก็เก่งขึ้นมา เอาละครับ ในที่สุด เราก็มาถึงบอสตัวที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหากับผมที่สุดละ เพราะว่าผมเคยตายกับมันบ่อยมาก และนี่อาจจะเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิตเรานะครับ ในคลิปนี้ ในชีวิตนี้ของเรานะครับ เป็นไปได้เหมือนกัน ลองดูแล้วกัน แต่เราอาจจะผ่านก็ได้นะ ถ้าเราไม่ตายเราก็ผ่าน ถ้าเราไม่ผ่าน เราก็ตายแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ มีไอ้นี่มาอวยพรเราเลยครับ ตายแล้วตายอีก ฟืบ ฟืบหลบ อืม ที่มันน่ากลัวนะ อุ๊ย ที่มันน่ากลัวคือท่าทุบ ท่าทุบที่มองไม่เห็น แต่ว่า อุ๊ย มันจะมีท่าหนึ่งที่มันทุบไกลๆอ่ะ อันนี้ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ ปุ๊บ ท่านี้แหละ โอ้โห เอาหลบได้ยังไง อุ้ย โอ้โห เลือดหาย เลือด โอ้ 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 ขอไปไกลก่อนแล้วกัน อันตรายเกิน นี่ ไอ้ ไอ้ลุง อย่า อย่า ติดน้ำแข็ง ไอ้ลุง ไอ้ลุง มันจะทำอะไรวะ หลบ อุ้ย ไม่เท่าไหร่นี่หว่าลุง ไม่เท่าไหร่ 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 ท่านี้ไม่กลัว เออ ไม่กลัว เอ้ย อะไรอะ เดี๋ยว มีท่านี้ด้วยเหรอ โอ้โห ไม่เคยรู้มาก่อน โอ้โห ให้ตายเถอะ ไอ้ลุง ไอ้เวร ตายซะ นี่ เรายังรอดนะครับ อ่า เกือบตาย
Your dreary little tale is over, old man.
ผมไม่รู้มาก่อน เลยนะว่ามันมี ท่า เมื่อกี้ด้วยอ่ะ ท่าผีแบบบินวนๆอ่ะ มาไอ้บอสตัวนี้
Squawk all you like. Soon you'll be dead.
ผมจำได้ว่าเคยโดนกระดิ่งทุบทีเดียวแต่ ตอนกระดิ่งนะ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่หรอก easy นี่แล้วมันก็จะวิ่งหนีนะครับ
We're just playing.
จะวิ่งหนีไป เข้าประตูไป แบบ เอ้ย กูวิ่งหนีนะ ตามกูมาเร็ว นี่กูจะหนีแล้วกูจะทุบประตูแล้วก็แปลงร่างนะครับ กลายเป็นตัวใหญ่ กลายเป็นตัวใหญ่ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ พอเราเก่ง พอเราจะชนะมัน ปุ๊บ ปุ๊บ มันก็จะตัวหดลง นี่แบบ โอ้ย หนูอ่อนนะ หนูอ่อน หนูอ่อนแล้วหนูวิ่งไปคว้ากระดิ่งดีกว่า หนูจะหนีละ หนูจะขนของหนีละ เป็นโจรกระจอก นี่ครับ แล้วก็หนีไป หนีไป หนีไป หนีไปเข้ารูครับ เข้ารูเป็นที่แคบเพื่อให้เราหลบได้ยากขึ้น นี่ครับ แล้วเราก็โดนกระดิ่งไปเต็มๆ ฟึบ
Wither away!
นี่ไม่เท่าไหร่ครับผม หลบ นี่ ถ้าไม่โดนกระดิ่งก็ไม่แรงเท่าไหร่หรอก ยอดเยี่ยม
Oh.
อืม แล้วแมปนี้แม่งโคตรอันตราย มันมีแต่ตัว Chaos เต็มไปหมด มากับพ่อมดตัวนี้ ถ้าเราจัดการไอ้ตัวนี้ได้เนี่ย เราจะได้พลังวิญญาณเพิ่มมานะครับ สามสิบ เพิ่มมาแบบถาวรเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนผมเล่นครั้งแรก เจอตัวนี้ผมก็แตกเหมือนกัน เพราะว่ามันมี มันมีท่าที่สามารถสตันเราได้ อย่าเรียกว่าสตันเลย เรียกว่าหยุดเลยดีกว่า มันหยุดแบบหยุดนิ่งอ่ะ เนี่ย แล้วก่อนจะสู้แม่งให้สู้ลูกน้องก่อนด้วย ตัดกำลัง แย่มากตัวนี้ แต่ว่าลูกน้องมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ดอก ทำอะไรเราบ่ได้ดอก นี่ครับ สู้ลูกน้องปุ๊บ บอสมันก็จะโผล่มา นี่เป็นในหมอนี่แหละ เป็นในลุงนี่แหละ สาบก่อนหนึ่งที นี่ครับ ถ้ามันวางเสาเราต้องตีเสานะ เพราะว่าเสามันจะมี มัน มันจะเป็นระเบิดแบบพื้นที่อ่ะ น่าจะประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วมันจะมีสองร่างด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย ไม่ใช่ธรรมดานะ นี่นี่นี่ผมแปลงร่างละ นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อาจจะคิดว่าเป็นบอสกระจอกกระจอก ไม่ใช่นะครับ นี่แล้วก็ท่านี้เลยเราต้องหนี เพราะมันจะสตัน เราต้องอยู่ที่ไกลที่สุด แล้วท่านี้นะครับ โดนทีเดียวแตกครับผม หลบก่อนเลย ราชาในม่านหมอก ระวังแค่ท่าเดียวครับ ท่าตัน ท่าตันแล้วมันจะคอมโบกับท่าที่มันเป็นลูกบอลเกงกีอ่ะ เนี่ยไอ้ลูกบอลเกงกีเนี่ย อันตรายเหมือนกัน นี่ครับ ท่าตันเราหลบให้ไกลๆก่อนเลย ถ้าหลบไกลเนี่ยมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้อย่างนี้แหละครับ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาได้ไกลขนาดนี้จริงๆนะ เออ แต่มันง่ายกว่าที่คิดนะ เวลา เวลาเราเล่นเป็นแล้วเนี่ย มันง่ายกว่าที่คิดมาก แต่ผมที่เคยเล่นแล้วเคยตายมาบ่อยๆเนี่ย
Darkness is mine.
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ จริงๆ มา ไอตัวนี้ ไอลุง ไอลุง เขาเรียกว่าเป็นเพชฌฆาต ท่าที่มัน ที่มันมีอะไรตกใส่หัวเราอะ ท่านั้นโดนทีก็ตายเหมือนกัน
My would-be executioner.
วันฮิตคิว ถ้าฟันนี้ก็ไม่เป็นไร ลุง เดี๋ยวมันเหมือนมันมีเคออสเลยมันใช่ปะเนี่ย ท่านี้แหละ ท่านี้แหละ นี่นี่ท่านี้ โดนทีแตก ไม่ควรโดนเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับคนที่จะเล่น hardcore จะทำอะไรวะ จะทำอะไร มันจะทำอะไร ฟึบ อื้อหือ ไม่โดน ไม่โดน ไม่เท่าไหร่ลุง easy ตัวนี้ก็เป็นบอสสำคัญที่เหมือนจะ drop ของอะไรสักอย่างเหมือนกัน stat ถาวร แต่จำไม่ได้แล้วว่าคืออะไร
First ones,
What a
แล้วมันก็
hear our
delightfully
มีท่าที่
laments.
แรงเหมือนกันโดนทีเดียว
sacrilegious creature.
Sanity recedes ever further into the dark.
แตกเหมือนกัน ตอน end game ผมก็เคยเจอไอ้ตัวนี้ แตก
Shadows hover above us, in the corners,
Wither away.
watching and waiting. What sickness has come among us that so unsettles our minds?
ฟืบ ไม่ใช่ท่านี้นะ ไม่ใช่ท่าพ่นไฟด้วย
Poised
ท่าที่มันกระโดดอ่ะ มันมีท่าหนึ่งมันจะกระโดดมาแล้ว
safe.
นี่ละมั้ง แรงมาก ไม่ใช่ท่านี้ หรือว่าท่านี้วะ น่าจะท่านี้แหละ เพราะแม่งโดนรัวไง โดนรัวก็แตกเลย โอ้ย ปึ๊บ มันแน่ฮันแน่ ไม่ได้แดก โอ้ย โอ้โห ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่หรอก อืม อุ้ย ไม่เท่าไหร่ อ่า ไม่เท่าไหร่
Must have my own one of those someday.
นี่เลยพลังชีวิตสูงสุดบวก ยี่สิบ ถาวร เอาล่ะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงบอสของ act ที่หนึ่งกันแล้ว กับน่าจะชื่อท่านเขาเจียวนอ
Wither away.
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า อันนี้จะเป็นการจบ part หรือจบคอนเทนต์นี้ไปเลย ไม่แน่เหมือนกันนะ ซึ่งผมตอนแรกเนี่ยผมอยากจะเก็บเลเวลเพิ่มเหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยผมขี้เกียจ ผมจะตายหรือไม่ตายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลเวลหรอกนะครับ ไปผมลุยเลยแล้วกัน มา นี่คือศึกตัดสินแห่งโชคชะตา
Wither away!
เกมของเราคอนเทนต์ของเราจะจบเพียงเท่านี้หรือไม่ ซึ่งถ้าคอนเทนต์จบเนี่ย ผมคิดว่าตัวต่อไปผมจะเล่นนักธนู ถ้าผมเล่นนะ ตัวต่อไปอ่ะ
Everything I promise.
ผมจะเล่นธนู
No noose this time.
หรือผมจะ เล่นไอตัว
I'll remove your head myself!
เจมลิงดีวะ
Not if I take yours first.
ธนูแล้วกัน
One's eye.
ธนูแหละ
Run, little rabbit.
อุ้ย เฮ้ย มันมี มันมีท่าแปลงร่างเป็นหมาอย่างนี้ด้วยเหรอ ปกติเล่นแล้วมัน มันจะตายไวไง
Oriana! Open the cage!
โอ้ย โอ้ย ฆ่าลูกน้องไม่ตาย
Release the beast! Give me what you promised!
โอ้ย เห็นแววละ เห็นแววละ ฆ่าลูกน้องยังฆ่าไม่ตาย โอ้ย
So much more.
อ่า
You do the job.
ไม่ได้แดก อุ้ย
You manipulative whore!
อุ้ย จ้า
How dare you
ลบ
after all I've given you!
easy นี่แหละครับของจริง
Feeble.
เอาท่าเคิร์ดไปก่อน เอาเคิร์ดไปก่อนไอ้หนู โอ้โห ท่านี้ หลบไม่ได้จริงๆ โอ้โห นี่แหละ แล้วถ้าเล่นมินเนี่ยนเนี่ย ตรงนี้แม่งอันตรายมาก เพราะลูกน้องมันโกง ฟึบ โอ้ย โดน โดนแล้ว โดนแล้ว นี่ นี่ ปลุกผี ปลุกผีมา โอ้ย โดนเฉย ลูกน้องมันเก่งกว่าลูกน้องเราอะ ดูดิ ลูกน้องเราสู้ไม่ได้เลย โอ้โห ให้ตายเถอะ เคิร์ด เคิร์ด เอาเคิร์ดไป เยี่ยม ป่ามา ป่ามา ไม่โดน ที่อันตรายก็คือ ท่านี้แหละ นี่แหละ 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 แต่ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ นี่หว่า ปึ๊บ เคิร์ดก่อน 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 ไม่โดนหรอก ท่านี้มันหลบไม่เคยได้เลย เอาเคิร์ดไป ปึ๊บ อย่า อย่า ล้ม ล้ม แตกไป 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 ฟึบ อือหือ อือหือ เออหือ โอ้โห easy นี่ hardcore จริงปะเนี่ย โอ้โห ทำไมมัน easy งี้วะ
Allow me to clear your mind,
ก็อย่างที่บอกครับ ตัว minion นะ
if only for a moment.
ตัว minion มันจะประมาณนี้แหละ เราจะ ถ้าอยากจะเล่น hardcore แนะนำ minion ครับ งั้นเราลากันไปเลยดีกว่านะครับ กับ act ที่หนึ่งของโหมด hardcore เกม Path of Exile สอง นะครับ ผมยังมีชีวิตรอดอยู่นะ
Let us return to Clearfell to make our preparations.
เดี๋ยวมาเจอ กัน part ต่อไป ไม่ได้มาเจอกับตัวต่อไปนะ นี่เจอกัน part ต่อไปครับ ผมยังไม่ตาย สุดยอดไปเลยครับ ลาไปก่อนฮะ